นี่เป็นไฟม่านน้ำตกนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาปีนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ม่านน้ำตกเส้นนี้เนี่ยนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี แสงวอร์มนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สาม เมตรนะครับ จะมีเจ้าม่านน้ำตกเนี่ยลงมาทั้งหมด สิบสอง เส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็ความยาวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ยาวสวยงามนะครับ ไม่ระโยงระยางจนน่าเกะกะนะครับ ดูกำลังสวยงามเลยนะครับ เส้นนี้เนี่ย แล้วที่ผมชอบที่สุดนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็คือตัวปรับเขาเนี่ยเพื่อนๆจะเคยเห็นแต่เป็นรุ่นที่แบบกดใช่ไหมเวลาเราเสียบปลั๊กใหม่แล้วก็ มันก็จะ reset กลับมาเป็นจังหวะแรกนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งไว้เลยครับว่าต้องการให้เขาอยู่โหมดไหนนะครับเขาปรับได้ทั้งหมด แปด ระดับนะครับ แปด ระดับการวิ่งเดี๋ยวผมบิดให้ดูนะครับ ฮะตัวนี้ก็ปรับได้นะฮะปรับบิดไปเรื่อยๆครับนี่บิดอย่างนี้ครับ ฮะบิดเขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบการวิ่งรูปแบบการกระพริบของเขานะครับ สวยงามมากนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ วันเวลาแห่งการเฉลิมฉลองนะครับ ปีใหม่ก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ วันคริสต์มาสก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปประดับบ้านประดับสถานที่นะครับอ่าสวยงามนะครับ นี่ก็มี เปิดให้ดูเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีจังหวะอย่างเงี้ยครับ จังหวะเฟดไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนไปทีละเส้นสองเส้นนะ สวยงามไหมฮะอันนี้ อ๋อ เหมือนกับ หิ่งห้อยนะอันนี้ก็สวยนะ ค่อยๆเรืองแสงขึ้นมา หรือเพื่อนๆอยากจะได้แบบกระพริบระยิบระยับก็ทำได้นะฮะอ่า สวยงามนะครับ อันนี้ค่อยๆเฟดลงไปนะฮะ อ่าข้อดีของ รุ่นนี้อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยสามเมตรเนี่ยแล้วยาวไม่พอนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องหาหาปลั๊กต่อเพิ่มนะครับ เพื่อนๆสามารถไปต่อตรงปลายได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตรงปลายเขาเนี่ย ตรงปลายเขาเนี่ยจะมี ปลั๊กตัวเมียนะครับ ตัวหนึ่ง นะครับ ผมไปซ่อนไว้ตรงนี้นะฮะ เราเนี่ยสามารถ เอามา เสียบต่อได้เลย นี่คือ ปลั๊กตัวเมียเขาเห็นไหมฮะอ่าเราก็สามารถเอาไปเสียบต่อได้เลยนะฮะไม่ต้อง ไปต่อปลั๊กเพิ่มนะครับ <laughs> สวยงามนะครับอันนี้ ดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวปรับจังหวะวิ่งสักหน่อยก็ดี นี่นะฮะ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับตัวนี้นะครับ สั่งกันเข้ามาก็เรียกว่า ม่านน้ำตกนะครับก็ได้นะครับ ก็จะเข้าใจว่าเป็นตัวนี้ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ